อยู่ใส่ พี่เอากระเป๋ามาหาดูดิ มีปะ
หาอะไรวะบุ๊ก
หาผัวใหม่ค่ะ หาผัวใหม่ค่ะ หาไงก็หาไม่เจอผัวเก่าไม่ค่อยดี เพราะว่าผัวที่ดีก็ต้องเป็นผัวใหม่นะคะ
มีผัวใหม่ได้ไหมล่ะ
ปวดหัว มือกองหน้าใหม่
เออมึงมึงได้ข่าวมึง
เออ
ได้ข่าวว่ามึงเป็นโค้ชเหรอช่วงนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
มึงบอกวิธี move on จากผัวเก่าหน่อยดิ
เธอจะลงสนามเหรอจ๊ะ
มีผัวใหม่ ได้ไหมล่ะ
ฝากบอกสำหรับคนที่ยังไม่ลืมผัวเก่านะคะ
เบื่อแล้วว่ะอยากมีคนเอาใจ
อยากจะบอกว่าอย่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาเพราะว่า
เปลี่ยนผัวใหม่ บ้างได้ไหมไม่รู้จะทนทำไม
ผัวที่ดีคือผัวใหม่ใหญ่กว่าเดิมรออยู่นะจ๊ะจุกริ้ว
มีผัวใหม่
แล้วมึงไม่ผัวใหม่อ่ะ
ได้ไหมล่ะเบื่อแล้วว่ะอยากมีคนเอาใจ
เออลืมไปว่าไม่มีผัว แม่ง
เปลี่ยนผัวใหม่บ้างได้ไหมไม่รู้จะทนทำไม
ใส่ใจใส่ใจทำงาน สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผัวใหม่
ทุกสากลโลกนี้ขอให้ลูกช้างได้ผัวใหม่สักทีเถอะ
ได้ไหมล่ะ เบื่อแล้วว่ะอยากมีคนเอาใจ
เอามือนี้เด้อเอามือนี้เลยค่ะเอามือนี้เลยตอนนี้
เปลี่ยนผัวใหม่ บ้างได้ไหมไม่รู้จะทนทำไม
ปัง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 
มีผัวใหม่ได้ไหมล่ะเบื่อแล้วว่ะอยากมีคนเอา
ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ผัวใหม่ ผัวใหม่
มีผัว
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณอะไรลืมแล้ว เอาใหม่
ห้า
ฮะ
สี่สาม
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว แสน ขอบคุณค่ะแสนแตกแล้วผัวที่ดีคือผัวใหม่นะคะค่ะสำหรับผัวที่ดีคือผัวใหม่ เออหน่อยลืมแล้วเอาไหม เอาไหมเห็นไหมเลยเนาะบอกไหมแม่งลูกในละบ้านหลานในใส่ในเด้อจ้าเด้อเอาไหมไม่พอ มันพูดไม่ผิดมันมัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้ยอดวิวของเพลงผัวที่ดีคือผัวใหม่ทะลุหนึ่งแสนวิวแล้วนะคะเย้ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูบุ๊กนะคะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บุ๊กไปเรื่อยๆให้เราทะลุหนึ่งล้านวิวเลยขอบคุณมากๆค่ะ ชอบเพลงนี้ สาวขอนแก่นสาวขอนแก่นแน่เด้อ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
เริ่ม
ไปค่ะ
มีผัวใหม่ได้ไหมล่ะเบื่อแล้วว่ะอยากมีคนเอาใจ เปลี่ยนผัวใหม่บ้างได้ไหมไม่รู้จะทนทำไม ผัวที่ดีคือผัวใหม่